โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำซูเปอร์ฮีโร่อเวนเจอร์นะ มาเป็นแบบอายกโหลนะครับ เป็นของเล่นแผงนะ คุณคุณว่าเหมือนเคยทำคลิปไปแล้วนะ ชุดนี้ที่ว่ามาเป็นแบบแพ็กเกจกล่องสวยๆอ่ะ อ่า แต่ชุดนี้ผมซื้อมาเป็นแบบแผงเลย อ่า ชุดนี้มีทอมาให้ด้วย ใส่ตรงใส่ยังไงเนี่ย โอ้ ใส่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว ติดนิดนึง อ่ะ ใส่ไม่เข้า อ้าว เชือกหักเฉย อ่ะ <laughs> ด้ามหักเลย โอ้ กดแรงไม่ได้ เออ ขยับได้นะ แต่ให้นอนดีกว่าชุดนี้ อ่ะ มาดูตัวต่อไปกันบ้าง หัก อ่า โอ้ คอนทอหักเฉยเลย ตัวนี้ อ่ะ ขยับได้แค่ขานะ เอวหมุนไม่ได้ ครับ อ่า อ่ะ ฝนตกซะแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะ อ่า สีฮักน่าจะเข้มกว่านี้สักนิดนึงนะ คือจะสวยมากเลย อ่า อ่ะ เดี๋ยวต้องรีบถ่ายแล้ว เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้ว ตัวนี้ ให้ปืนมาด้วย แต่ก็คงใส่ไม่ได้หรอก ครับ ทุกตัวละครหมุนหัวได้นะครับ หมุนหัวได้ทุกตัวเลย รู้สึกว่าแอนท์แมนผอมไปสักนิดนึงนะ อ่า เก่งๆกลางๆดี อ่ะ อืม มาดูไอรอนแมน ไอรอนแมนนี่ก็หุ่นผอมเหมือนกัน อ่า หุ่นผอมเหมือนกันเลย นะ ผอมกว่าแอนท์แมนซะด้วยซ้ำนะเนี่ย แต่ให้ปืนมาด้วยนะ อ้าว มีสกอตเทปแปะอยู่ด้วย อ่ะ อ่า อ่ะ เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะ อ่ะ เดี๋ยวฉีกออกมาหมดเลยดีกว่า อ่า ก็รู้สึกว่ามีอยู่ประมาณห้าแบบนะ ที่ผมเห็น อ่ะ หมดแล้ว อืม เอาคอก่อนเลย ส่วนคอนี้ไม่ต้องใส่แล้วล่ะ นะ ใส่แล้วก็หัก ก็ดีหน่อยนะ ที่ให้ผ้าคลุมมาด้วย เออ เหมือนในหนังเลย ค้อนก็มีมาให้นะครับ แต่ผมไม่ใส่นะ เดี๋ยวมันหักอีก บอบบางมาก อ่ะ มาดูกัปตันอเมริกาบ้าง อ่า ให้โล่ประจำกายแถมมาให้ด้วย รู้สึกว่าชุดนี้ อ่า ก็แบบตัวละครมันดูผอมๆไปหน่อยนะ หุ่นเพรียวมากเลย แบบดูแล้ว คือแบบดูแล้วไม่ล่ำบึกเลยอะ หุ่นเพรียวแทบจะทุกตัว อันนี้ไอรอนแมน โอ้ ไอรอนแมนให้สามตัวเลย ทอกับฮักมีมาให้แค่สองนะ อ่า ก็ขยับได้แค่ตรง ไหล่กับอาตรงสะโพกขาเท่านั้นเอง ครับ ทุกตัวมันขยับได้แค่นี้ ส่วนแอนท์แมนนี้ให้มาสามตัวอ่า สามตัวเป็นปืนกลนะเนี่ยโอ้ลมลม ครับ อ่า อ่ะนี่ก็แอนท์แมนอีกแล้วอืม อ่า ชุดนี้เป็นของเล่นแผงนะไปหาเดินดูได้ตามร้านชำ อ่าร้านโชห่วยนะร้านขายของหน้าโรงเรียนนะครับ นะก็แบบดูแล้วมีแต่ทอนะที่ดูแล้วดูค่อนข้างสมส่วนดีนะแต่ตัวอื่นนี่ดูผอมเพรียวเหลือเกิน อ่า กัปตันอเมริกานี่ก็ให้มาแค่สองตัวนะโอ้ใส่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องดึงแขนขึ้นมาหน่อยอ่าใส่ได้แล้วครับ หมุนหัวได้ทุกตัวนะครับ ก็ขยับได้แค่นี้เองนะ ครับตัวถูกๆ ซื้อได้ตามร้านขายของชำหน้าโรงเรียนนะครับชุดนี้นะอ่ะตัวนี้ก็ตัวที่สิบสองแล้วซื้อมายกแผง มีอยู่ได้แค่ห้าแบบเท่านั้นเอง อ่า ก็เอาไว้ให้เด็กๆไปเล่นกันได้นะครับชุดนี้ อ่ะคลิปหน้าก็ กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ